กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song นะครับในเรื่องของมาชูปิกชูนะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความมหัศจรรย์ด้านสถาปัตยกรรมอีกด้วยนะโดยเฉพาะอนุสาวรีย์ขนาดมหึมาที่ก่อสร้างน่าประหลาดใจว่า คนโบราณเหล่านี้เนี่ยเรียนรู้วิธีการขนย้ายแท่งหินขนาดยักษ์แล้วก็นำมาเรียงต่อกันเนี่ยเป็นสูงๆเป็นชั้นๆเนี่ยได้แบบเรียบสนิทโดยไม่มีไม่ได้ใช้ล้อเลื่อนหรือว่าลูกลอกได้อย่างไรได้อย่างไงนะฮะ นอกจากนี้ครับระบบชลประทานเพื่อการเกษตรรูปแบบการทำเกษตรหรือว่าการทำนาเกลือที่เก่าแก่แบบขั้นบันไดหอคอยสำหรับการเฝ้ามองดูผู้ลุกรานการสร้างถนน สิ่งก่อสร้างตามไหล่เขาที่ไล่ระดับเป็นขั้นๆซากกำแพงหินแกรนิตสีขาวนับเป็นปริศนาที่ไม่มีใครทราบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ว่าเพราะอะไรเพราะเหตุใดนะฮะพวกเขาเนี่ยจึงสามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ได้บนยอดเขาสูงๆนั่นเอง นะ ก็ยังเป็นปริศนาคาใจอยู่เหมือนกับเรื่องเล่าเกี่ยวกับ พีระมิดนั่นเองนะบ้างก็ว่ามีน้ำนะลอยมีทุ่นใต้ก้อนหิน นะในเรื่องของไอ้นี่นะ ของเอ่อพีระมิดอะนะลอยเอาใส่เอาเอาเอาทุ่นวางใต้ก้อนหินแล้วก็ลอยน้ำส่งเลียมลำเลียงขึ้นไป นะแต่น้ำเนี่ยมันจะไหลจากที่ต่ำขึ้นที่สูงมันเป็นไปไม่ได้นะไม่รู้ว่า เขาเป็นยังไงนะใครรู้นี่ inbox มาหน่อยนะฮะ ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่นะ วันนี้ต้องต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ